สวัสดีครับผมตอนนี้นะเวลาบ่ายโมงครับผมซึ่งเซิร์ฟยังไม่เปิดแต่ว่าผมไปเห็นโพสต์ของ จี เอ็ม บอกเลยว่ากูรอเซิร์ฟเปิดไม่ไหวแล้วผมเตรียมเงินมากเลยก็คือโพสต์นี้ครับผม skin McLaren กำลังจะเข้ามานะครับผมซึ่งเขาบอกว่าหลังเซิร์ฟเปิดเขาว่ายังงั้นนะพอเห็นอย่างนี้ผมเตรียมเงินไว้เลยครับผมหลายพันบาทผมว่าอย่างน้อยๆก็ ห้าพัน เพชรครับผมแต่ปรากฏว่าเติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับไปเลยแม็กลาเรนแม่ขายซะถูกไม่เกรงใจยี่ห้อรถเลยนะครับผมแต่ก็ดีไม่ต้องเปลืองเงินเยอะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้รอเซิร์ฟเปิดเมื่อไหร่เรามาจัดกันเลยละกันนะครับผมน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งมั้งนะครับผมไม่ก็หกโมงเนาะ
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
มาครับผมตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเอ่อสวยมากคุณผู้ชมดูการถือดาบนะครับผมดูหน้าล็อบบี้อันดับแรกเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับผมก็มีในส่วนของแม็กลาเรนเข้ามาเรียบร้อยแล้วผมเห็นไหมฮะอ่าระดับ skin ระดับ rare เลยแต่ว่าขายราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรถือว่าถูกมาก <coughs> ซึ่งเป็นเอ่อบวก stat ด้วยเป็นค่าสถานะปืนไม่ใช่ต้องเป็นสถานะรถซี่ จี เอ็ม เอ่อบวกอัตราเร่งทำให้เร่งเร่งเร่งรถได้ไวยิ่งขึ้นนะผมบวกกับเอ่อลดความเสียหายลงมานิดนึงก็อาจจะพังง่ายเนาะก็โอเคแหละต่อมาคือในส่วนของเอ่อท่าทางครับผมเป็นท่าทางเขาเรียกว่าอะไรวะ Formula One ใช่ไหมผมผู้ชมฮะอุ้ยเท่มากเท่มากเท่มากเท่เท่อยู่ผมมีอะไรไหมเนี่ยเจมเอ่อกิจกรรมนะครับผมรู้สึกกิจกรรมน่าจะเก่าหมดแล้วคุณผู้ชมฮะอ่าโอเคน่าจะเก่าหมดแล้วนะครับผมดูซิเผื่อมีแบบหลุดเอ่อท่าทาง Street Fighter มาบ้างคุณผู้ชมฮะขอดูหน่อยละกันท่าทาง Street Fighter ซะหน่อยไหมล่ะ จี เอ็ม มีปะเนี่ยมีปะเนี่ย <coughs> ไม่มีซะหน่อยเหรอเออนึกว่าจะมีซะหน่อยแม่เสียดายจังนะครับผมดูซิโหลดแพ็คเสร็จยังโอ้แพ็คนี้โหลดนานเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าเราทำการเอ่อเติมไปเลยละกันนะครับผมเติมสักไปพันเพชรแล้วกันนะผมเอาชัวร์ไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่เมื่อกี้แต่ว่าถ้าเรากดพันเพชรน่าจะได้ของครบเลยนะครับผมมาซื้อในคลิกเดียวมาอยากไปลองรถอยากไปโซฟตายเหมือนกันนะครับผมปุ๊บเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยนะครับผมโอเคมาทีนี้เราก็ได้ในส่วนของรถแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แม็กลาเรนนะผมเอาท่าทางก่อนละกันและก็แม็กลาเรนนะผมนี่คุณผู้ชมเอ๊ะดูหน่อยสิว่ารถเป็นจังไหนบ้างอัปเกรดปืนมีอัปเกรดปืนใหม่เหรอไหนขอดูหน่อยสิไม่มีเหรออ๋อไม่มีปืนเดิมนะครับผมแต่ผมอยากไปลองในส่วนของ skin ปืนรถบอกผู้ชมฮะ skin รถ skin รถ skin รถรถแม็กลาเรนฉันอยู่ไหนเนี่ย Mclaren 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 อ่า McLaren อยู่นี่นะครับผมสวมใส่ไปเลยละกัน แล้วก็ในส่วนของท่าทางเมื่อกี้มีท่าทางแล้วใช่ไหม correction นะครับผมฮะ ท่าทาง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 อ่านี่ท่าทางครับผมเอาไปใส่ท่านี้ละกันนะผม ไปคุณผู้ชมเราไปลองโซเฟียตายหน่อยละกันนะครับผมเย้ยไป แม่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น นานๆทีเราจะได้เห็นอัปเดตเอ่อ skin รถที่มันมี stack ครับผมซึ่งบอกเลยราคาถูกมากไม่แพงครับผมถ้าเกิดของ พับจี ผมเคยเห็นคลิปเขาสุ่มกันก็ เอ่อสามหมื่นสี่หมื่นบาทใช่ไหมผมต่อ skin หนึ่งก็ถือว่าโอ้แพงใช้ได้อยู่แต่ว่าอันนี้ยังมีอีกหลาย skin นะผมไม่ต้องห่วงฮะต้องเสียตังค์อย่างแน่นอนคุณผู้ชม ไหนดูในโซฟาไตหน่อยซิเป็นยังไงบ้างครับผม อ่า ผมไม่ได้โหลดแพ็คมารู้สึกว่าตัวแม่ง มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมปรับภาพภาพยังกากเลยคุณผู้ชมฮะปรับภาพไปแล้วกัน กราฟิกอ๋อปรับอ๋อมันต้องไปปรับหน้าข้างนอกก่อนไม่เป็นไรครับผมงั้นเราเข้าไปแล้วกันนะฮะ อยากเห็นรถนะครับผม นี่คุณผู้ชมเราขึ้นบอลลูนได้ยัง ขึ้นบอลลูน ขึ้นบอลลูนได้แล้วนะครับผมเย้ย ขึ้นบอลลูนได้แล้วเย็นเคเอาว่า <coughs> เอาว่าสวยจัดสวยจัด สวัสดีเพื่อน อ๋อบอลลูนไม่เป็นเออสนามมวยนะครับผมมาขึ้นบอลลูนได้แล้วมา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 ดิมาดิ สนามมวยมาดิอ้าวไม่มีชนะแล้วเหรออะไรวะ มาออกมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin รถกันนะครับผมอะซึ่งเราลงเลยปะเนี่ย <coughs> ลงไม่ได้กูจะลงยังไงเนี่ย อ๋อลงอย่างนี้เลยเย็ดเคลงกับบอร์ดอย่างนี้เลยนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเออ skin รถกันผมอยากได้ผมอยากลองรถแล้วคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะผมในส่วนของเออ รถนะครับผมผมไม่รู้ว่าจะมีคนเอาไปหรือยัง ดูสิ ไปดู skin ปืนรถกันนะครับผม รู้สึกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ rank ด้วยใช่ไหมครับผมใช่ไหมฮะก็ในส่วนของเออ nerf ในส่วนของไอที่ชุบชุบชีวิตนะครับผมฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม เนื่องจากมีคนบ่นกันเยอะเรื่องระบบชุบชีวิตนะครับผมว่าเออพอเข้ามาใน rank เนี่ยมันไม่สนุกนะครับผมเจมไม่ได้แต่เจมไม่ได้ออกนะเจมก็ปรับ nerf ลงครับผมให้เราปรับตัวเองครับผมซึ่งเออมีคนบ่นเยอะก็เลยมีการ nerf นั่นเองฮะอันดับแรกก็คือเพิ่มเวลาในการยึดจุดชุบชีวิตครับผมจาก สิบสี่ วิเป็น สามสิบสาม วิก็เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะผมก็เออชุบชีวิตนานขึ้นแนะนำว่าถ้าชุบชีวิตก็ซื้อเหรียญเอาน่าจะดีกว่าปะใช่ไหมฮะมันน่าจะไวกว่านะครับผมฮะรวมไปถึงเออเพิ่มระยะเวลา cooldown ในการชุบชีวิตด้วยนะครับผมฮะก็จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วิเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วิก็ถือว่านานขึ้นนะครับผมก็อย่าตายบ่อยนะผมก็ถือว่าดีเป็นการ nerf สักนิดหน่อยละกันรวมไปถึงการลดจำนวนครั้งในการชุบชีวิตลงด้วยในแต่ละเกมผมจาก เก้า ครั้งเหลือแค่ แปด ครั้งลดไป หนึ่ง ครั้งนั่นเองครับผมและที่สำคัญเลยเนื่องจากเอ่อระบบชุบชีวิตเนี่ยทำให้การลง rank มันไม่เสถียรนะครับผมแต้มลงแต้ม rank อะไรพวกนี้นะผมจะมีการปรับเอ่อในส่วนของ แต้มแรงเพิ่มขึ้นมาด้วยคือตั้งแต่ระบบชีวิตเขาบอกว่านี่นะฮะตั้งแต่ระบบชีวิตเราได้ทราบมาว่าผู้เล่นมีความยากในการลงแรงเพิ่มขึ้นจึงมีการเอ่อเพิ่มคะแนนอันดับโดยรวมให้มากขึ้นก็คือเราจะได้แต้มจากการลงแรงมากยิ่งขึ้นเองนะครับผมอ่านี่เห็นไหมเพิ่มคะแนนอันดับรวมที่ได้รับสำหรับทุกอันดับนะผมก็ถือว่าดีมากทำให้เราเก็บแต้มได้ง่ายและไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมดี มีคนขโมยรถเราไปแล้วได้ยินเสียงรถไม่นะ มีคนขโมยสปอร์ตของเราแน่ๆเลยสปอร์ตจะอยู่ไหมโอเคสปอร์ตยังอยู่นะครับผมเยี่ยม นึกว่าจะมีคนเอาไปซะแล้วนะครับผมไป ภาพยังไม่ปรับเลยว่ะ ไปดูสปอร์ตหน่อยดูสปอร์ตหน่อย ดูสปอร์ตดูสปอร์ตอยากรู้ว่าแรงเร่งมันจะขนาดไหนครับผมสำหรับแมคลาเรนนะครับผมอะ เย็ดลูกกดนั่ง เย็ดเค้กผู้ชม <coughs> สวยจัด สวยโคตรเลยเว้ย ไปอยากรู้ว่าแรงเร่งยังไงเดี๋ยวเราลองขับดูแล้วกันนะผม มันสามารถเร่งได้นี่ผู้ชมติด boost ติด boost ครับผม เนี่ยนั่นคือแรงเร่งของมันใช่ไหมผมมาทำให้แบบอัตราเร่งไปมันไปได้ไวยิ่งขึ้นนะผมเย็ดเคเอาว่า เอาว่าอย่างเจ๋งยี่เหี่ยว อ่าชนนะครับผมแต่ก็ยังควบคุมได้ แม่รีก่อนควบคุมได้ก็ยากเหมือนเดิมนะครับผมรถคันนี้ฮะแต่ผมชอบนะสวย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 ฮะ เฮ้ย เป็นไงล่ะผู้ชมรถคือเท่มาก วนสักรอบแล้วกัน ก็จะถึงไหมเนี่ยวันนี้นะ อ่ะแค่นี้ละกันนะผมสำหรับรถนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่าอืม สกรีน คือเท่จัดผู้ชมดู แม่คุ้มอยู่คุ้มอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้ฟรีด้วยฮะ คุ้มจัดเลย skin รถนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าทางเราลืมดูท่าทางเลยนะฮะ มีท่าทางท่าทาง เย้ย ดีพยักหน้าด้วย <coughs> เท่จัดๆเลยนะครับผมอีกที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  ปึ๊บ ปุ๊บเรียบร้อยอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาบอกเลยว่า คุ้มอยู่คุ้มอยู่มีอะไรบ้างเนี่ย ตั้งคงตั้งค่านะครับผม ตั้งค่าคาตานะรู้สึกมีปะเนี่ยผมรู้สึกว่ามีการตั้งค่าคาตานะด้วยหรือเปล่าครับผมให้มันแบบถือวิ่งให้เท่นะฮะไม่มีนะครับผมเห็นว่ามันในนั้นมันมีเนี่ย อ่ะ พุ่งรถเทคนิคลับน่าจะไม่มีแล้วนะครับผมฮะ กลับหน้าล็อบบี้แล้วกันไป โอเคมีระเบิดอะไรบ้างเนี่ยผมผมเห็นว่ามันมีระเบิดนั้นด้วยไม่ใช่เหรอที่เจมบอกมีระเบิดแบบเอ่อกำแพงด้วยนี่ใช่ไหมแต่ทำไมนี้มันไม่มีวะผมก็งงเหมือนกันนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมบ๊ายบายจ้าไปแล้วฮะบ๊ายบายอย่าลืมมาโหลดกันเล่นกันนะครับผมบ๊ายบาย